สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed วงจรการเวียนว่ายตายเกิด มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายมีการเวียนว่ายตายเกิดมานับครั้งไม่ถ้วน ตายแล้วไม่สูญยังคนเวียนว่ายตายเกิด ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีที่สิ้นสุด เนื่องจากมีเหตุปัจจัยแห่งการเกิดอยู่สรรพสัตว์ก็เช่นเดียวกัน แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ผ่านการเวียนว่ายตายเกิดนับครั้งไม่ถ้วนเช่นกัน จนตรัสรู้จึงหยุดการเกิดการตายเข้าสู่นิพพานได้ เราเคยสงสัยไหมว่าบางครั้งทำไมเรารู้สึกคุ้นเคยกับคนบางคนทั้งๆที่เพิ่งเห็นหน้าครั้งแรก คู่สามีภรรยาจำนวนไม่น้อยที่พบกันครั้งแรก แล้วรู้สึกว่าคนนี้แหละใช่เลย คือคู่ชีวิตของตน แม้แต่สัตว์ที่เราเลี้ยงก็เช่นกัน เพื่อนร่วมงานในองค์กรเดียวกัน ที่ถ้าไม่ทำบุญร่วมกัน หรือทำกรรมร่วมกันมา ก็ไม่สามารถมาพบเจอกันได้ ในโลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญ มีแต่เหตุปัจจัยสุกงอมจึงนำพาให้มาพบเจอกัน ทั้งนี้เป็นผลมาจาก ที่เราและสัตว์ทั้งหลายต่างเวียนว่ายตายเกิดมานับชาติไม่ถ้วน ทำให้ เรามีความสัมพันธ์กับใครต่อใครมากมาย เมื่อมีโอกาสก็มาพบเจอกันในชาติต่อมา รู้สึกว่าคุ้นเคยผูกพันกันมา อาจเป็นรักใคร่เอ็นดู หรือโกรธแค้นเกลียดชังแบบไม่มีสาเหตุ หลักฐานของการเวียนว่ายตายเกิด หลักฐานที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้เชื่อได้ว่า การเวียนว่ายตายเกิดนั้นมีจริง ตายแล้วไม่สูญ โลกหน้ามีอยู่จริง ดูได้จากการที่คนเราระลึกชาติได้ เรื่องนี้มีหลายร้อยเรื่องหลายร้อยตัวอย่างที่ตายก่อนวัย แล้วไปเกิดที่หนึ่ง ตั้งแต่อายุยังน้อยและลึกชาติถึงครอบครัวเก่า ลูกสามีภรรยาพ่อแม่บ้านเดิม ทรัพย์สมบัติที่ซ่อนไว้ไม่มีใครรู้ ชื่อของบุคคลต่างๆที่เขารู้จักเมื่อตอนมีชีวิต เรื่องการระลึกชาตินี้มีการยืนยันทั้งในพระไตรปิฎกและในยุคปัจจุบัน ปัจจัยแห่งการเวียนว่ายตายเกิดได้แก่ 1. กิเลส คือความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่มีที่สิ้นสุด จบเรื่องหนึ่งก็มีเรื่องใหม่เกิดขึ้นมาอีก อวิชชาความไม่รู้เป็นเหตุให้สร้างกรรม 2. กรรม กรรมที่เกิดจากอวิชชาคือความไม่รู้และตัณหาความอยากที่ไม่สิ้นสุด เป็นเหตุปัจจัยให้สร้างกรรมซึ่งประกอบด้วยเจตนาที่ลงมือทำด้วยกายวาจาใจ แบ่งกรรมเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายกุศลกรรม ได้แก่กรรมฝ่ายดีทำให้ปราศจากความโลภโกรธและหลง สามารถสร้างกรรมดีได้ทางกายวาจาและใจ ฝ่ายอกุศลเป็นกรรมชั่วทำด้วยความโลภโกรธและหลงสามารถสร้างกรรมชั่วได้ทางกายวาจาและใจ 3. วิบากกรรม เป็นผลของการกระทำดีหรือชั่ว สะสมบุญหรือบาป ส่งผลให้เจ้าของมีวิถีชีวิต เป็นไปตามกรรมที่ทำไว้ การส่งผลกรรมของบุญหรือบาป เกิดจากกรรมที่เราเป็นผู้ลงมือทำเอง จะติดตามเราข้ามภพข้ามชาติ เหมือนเงาตามติดตัวไปทุกที่ ส่งผลให้เรามีวิถีชีวิตเป็นไปตามกรรมที่เราทำไว้ จึงเป็นเหตุให้แต่ละคนทำกรรมมาแตกต่างกัน วิถีชีวิตจึงแตกต่างกัน ทั้งรูปร่างหน้าตาฐานะทางการเงินอายุผิวพรรณตำแหน่งหน้าที่การงานทรัพย์สมบัติ รวมถึงความทุกข์และความสุขด้วย การเวียนว่ายตายเกิดมีกันทุกคน ถูกกิเลสและอวิชชาครอบงำทำให้ไม่รู้ว่าการเกิดหลายภพหลายชาติ มีการเสวยกรรมที่ทำด้วย ความโลภโกรธและหลง ไม่ว่าชอบหรือไม่ชอบ เต็มใจหรือไม่เต็มใจ แต่ชาวโลกกำลังเล่นเกมแห่งความไม่รู้ ซึ่งในเกมนั้นเต็มไปด้วยกฎและเงื่อนไขที่ซับซ้อน มีการให้รางวัลและบทลงโทษ ทุกรูปแบบทุกระดับชั้นแบบไม่สามารถคาดเดาได้เลย เรื่องที่กำลังจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเวียนว่ายตายเกิดมา4ชาติ ที่สามารถรู้ได้ และผลกรรมที่ตามตัวติดตัวมาให้ต้องชดใช้ในชาติที่4 ซึ่งปัจจุบันชายคนนี้เป็นหมอคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังในวงการแพทย์ ในองค์กรที่เขาทำงานอยู่ ชาติที่1 เกิดเป็นเจ้าเมืองและชอบออกรบ นำทัพในการรบล่าเมืองต่างๆ เป็นคนที่มีอำนาจเด็ดขาดดุดัน เป็นคนดีคนหนึ่งมีเมตตา เจ้าเมืองชอบล่าอาณานิคม เป็นชีวิตจิตใจ ชอบขยายดินแดน เป็นนักรบผู้ชนะ10ทิศ ไม่เคยแพ้แม้แต่ครั้งเดียว วางแผนการรบชนะทุกครั้ง แน่นอนในชัยชนะที่เจ้าเมืองได้มา มันต้องแลกด้วย 1. เจ้าเมืองย่อมต้องฆ่าผู้คนจำนวนมาก เลือดนองแผ่นดิน 2. เจ้าเมืองทำให้ครอบครัวผู้พ่ายแพ้ต้องสูญเสีย ผู้นำครอบครัว ตายบ้าง ถูกเกณฑ์ไปเป็นเชลยบ้าง ครอบครัวต้องสูญเสียสามีลูกหลานพ่อจำนวนมากไม่รู้เท่าไหร่ 3. ทำให้ผู้หญิงของเมืองที่แพ้กลายเป็นแม่ม่าย เด็กต้องกำพร้าพ่อ แม่สูญเสียลูกที่รักไป แน่นอน ผู้สูญเสียโดยเฉพาะผู้หญิงด่าสาปแช่งจำนวนมาก อาฆาตจะตามมาล้างแค้น 4. ฝ่ายแพ้สงคราม ถูกเกณฑ์ไปเป็นเชลยเป็นทาสต่างเมือง ถ้าเป็นเหตุให้ต้องพลัดพรากจากครอบครัวคนรัก 5. ถูกปล้นสะดมขนทรัพย์สินเงินทองกลับไปเมืองของผู้ชนะ เจ้าเมืองเป็นคนฉลาดรอบรู้ เก่งทั้งวางแผนรบและชนะทุกครั้ง เก่งเรื่องการปกครองผู้คน มีข้าทาสบริวารจำนวนมาก พอบั้นปลายชีวิตเกิดความเบื่อหน่ายในสงคราม จึงหันมาปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาว สวดมนต์นั่งสมาธิจนสิ้นอายุขัยจบไปหนึ่งชาติ มาชาติที่สองหมอได้เกิดเป็นปุโรหิตทำนายดวงเมืองวางแผนในการบริหารปกครองประเทศ ให้แก่เจ้าเมืองและวางแผนให้เจ้าเมืองออกรบล่าอาณานิคม เกณฑ์ผู้คนมาเป็นเชลยทาสปล้นทรัพย์สินเงินทองมามากมายทำให้ประเทศนี้ร่ำรวยมั่งคั่ง แม้ไม่ได้ออกรบเองแต่ก็เป็นคนอยู่เบื้องหลังการรบวางแผนการฆ่าต่างๆ ก็ไม่ต่างอะไรกับเป็นคนฆ่าคนให้ตาย เพียงอาศัยมือคนอื่น ฆ่าคนเท่านั้นเอง นิสัยที่ติดมาจากชาติที่หนึ่งยังคงฝังแน่นมาในชาติที่สองพอแก่ตัวลงก็ลาออกมาปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวสวดมนต์นั่งสมาธิจนสิ้นอายุขัย ชาติที่สาม หมอเกิดมาเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยมาก มีครอบครัวเหมือนคนทั่วไป เป็นคนรอบรู้ฉลาดเป็นกฎเก่งลิ้นทองคำเจรจาการค้าสำเร็จเสมอ มีข้าทาสบริวารจำนวนมากอยู่ในปกครอง นิสัยที่ฝังมาสองชาติก็ติดตามตัวมาเป็นชาติที่สามเก่งกล้าหาญไม่เคยแพ้ใครดุดันใช้แต่อำนาจในการปกครอง กล้าเผชิญหน้ากล้าลุยกล้าแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ และชนะอย่างเดียว แพ้ไม่เป็น ชอบการเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ บั้นปลายชีวิต ปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิจนจบชาติที่สาม มาชาติที่สี่เป็นชาติที่หมอต้องชดใช้กรรมที่ทำไว้ในสองชาติแรก ก็คือพลาดพรากคนรักและทรัพย์สิน มาในชาตินี้เกิดมาเป็นชายเรียนหนังสือเก่ง ฉลาดเป็นกฎ ช่างเจรจาช่างวางแผน เป็นอาจารย์หมอสอนแพทย์ มีฝีมือเก่งกาจมาก มีชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจบารมีตำแหน่งใหญ่โตเงินทองร่ำรวย แต่ต้องผิดหวังในเรื่องของความรัก หมอแต่งงานมีครอบครัวมีลูก แต่ต้องหย่าร้างกับภรรยา เนื่องจากหมอบ้าทำงาน บ้าช่วงชิงอำนาจตำแหน่งเงินทองสร้างฐานะครอบครัว เงินคือลมหายใจเข้าออกของหมอ สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตหมอ เรื่องอื่นเป็นรอง จึงเป็นช่องว่างให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวทำให้ภรรยานอกใจมีชู้ไปกับเพื่อนรักของหมอเอง อีกทั้งกว่าเจรจาหย่ากันได้ ฝ่ายภรรยาเรียกร้องทรัพย์สมบัติเงินทองมากมาย เรียกว่าทำให้หมอหมดเนื้อหมดตัว ถ้าต้องการแลกกับใบหย่า ทั้งที่ภรรยาเป็นฝ่ายผิด เมื่อต่างคนต่างหมดรักต่างคนต่างเดินคนละเส้นทางกัน ขณะที่ตัวหมอเองเป็นคนมีอีโก้สูงมาก introvert ปากแซบเวอร์ ด่าใครไม่ไว้หน้า ไม่สนใจว่าใครจะเสียใจในคำพูดของหมอบ้าง หมอเป็นคนดูแลปกครอง ลูกน้องทั้งโรงพยาบาล คนทุกคนกลัวหมอ เพราะกลัวตกงาน แต่ไม่ได้เคารพด้วยความจริงใจ อีกทั้ง หมอ พอมีอิสระ ก็มีผู้หญิงมากมายที่เข้ามาตีสนิทเสนอตัวให้หมอ ในรูปแบบต่างๆ แต่แอบแฝงด้วยการแลกกับผลประโยชน์ ทรัพย์สินเงินทองของหมอ ตัวหมอเองก็ถูกเพื่อนหลอกให้ลงทุนเงินทองหมดเนื้อหมดตัว จึงยิ่งบ้างานหาเงินหนักขึ้นไปอีกสร้างตัวใหม่ จนบัดนี้หมอกลายเป็นคนที่ปิดหัวใจเรื่องของความรัก หัวใจของหมอบาดเจ็บสาหัส มีบาดแผลอย่างลึกฝังใจ ต่อหน้าผู้คนเย็นชา ดุดัน ด่าเก่ง ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หมอเลย แต่ภายในหัวใจของหมอนั้นอ่อนแอมาก หมอเองไปถามเกจิอาจารย์ เพราะเหตุใดจึงผิดหวังเรื่องความรักและถูกหลอกเงินทอง ทั้งที่หมอเป็นคนฉลาดและเป็นคนดี คำตอบก็คือเรื่องทั้งหมดที่เล่ามา กรรมเวลาทำหน้าที่มันกระหน่ำให้สาหัสแบบนี้เอง สวัสดีค่ะ